และในคลิปวิดีโอนี้ผมได้นำเอาตัว SCP เข้ามาอยู่ในเกม Free Fire หน้าที่ของผมในวันนี้ต้องมารับงานกับด็อกเตอร์และหาทางจับตัว SCP เข้าไปอยู่ในกรงเหมือนเดิม แต่ผมต้องหากุญแจแล้วก็คีย์การ์ดเพื่อจะเอามาเปิดห้องเซฟ และนำเอาตัว SCP ลูกตา เพื่อเอามาหลอกล่อตัว SCP ที่มันหลุดออกมา มาลุ้นไปด้วยกันว่าผมจะสามารถทำภารกิจตัวนี้ได้หรือไม่ หรือว่า SCP จะจับตัวพวกเราไปก่อน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มดูกันเลยครับ มาครับทุกคนทุกคนก็น่าจะเห็นตามต้นคลิปไปแล้วนะครับนะว่ามันคือตัว SCP อะไร ผมก็จำรหัสมันไม่ได้ด้วย มาครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะมาเริ่มเกมกัน มาแล้วโอเคครับผมตอนนี้เรามาเกิดอยู่ที่โกดังนะครับนะน่าจะเป็นโกดังการทดลองอะไรสักอย่างนะครับนะโอ้โหชุดก็เป็นชุดเดิมนะจากคลิปที่แล้วมีเปลี่ยนแปลงก็คือหน้ากากด้านหน้าด็อกเตอร์ใช่ไหมนะเดี๋ยวขอไปคุยก่อนพูดคุยรับ quest นะทุกคนนะรับงานด็อกเตอร์มันบอกว่าล่าสุดมีตัว SCP 173 ได้หลุดออกจากกรงหรือว่าออกไปจากสถานที่แห่งนี้ ทางทีมหน่วยได้ประสานงานว่ามันไม่ได้หลบหนีออกไปไหนไกล มันอยู่บริเวณแถวๆพื้นที่แห่งนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่โกดังไหน และขอให้เราช่วยออกตามหาหน่อย กับงานภารกิจครั้งนี้ หน้าที่ของเราก็คือให้เข้าไปในโกดังหนึ่งได้หากุญแจอยู่ข้างในนั้นเพื่อเอาไปเปิดที่ห้อง ติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ ให้เข้ามาช่วยเหลือเพิ่ม โอเค แล้วไอ้ด็อกเตอร์มันก็บอกเราแค่นี้อะนะ ส่วนในกรงด้านข้างนี่คือเป็น SCP 196นะทุกคนนะจากคลิปที่แล้วนะใครที่ยังไม่ได้ดูนะไปดูได้นะ ส่วนล่าสุดก็คือ SCP 173นะที่มันหลุดออกไปเนาะ SCP ตัวนี้คร่าวๆก็คือ ถ้าหากเจอตัวมันแล้วก็ให้จ้องตามันนะ มาทุกคนนะ มาเริ่มงานกันทุกคนให้มาที่โกดังแรกใช่ไหมครับ ตรงนี้คือประตูโกดังแรกโอเคมาละแล้วไอ้ด็อกเตอร์มันก็บอกว่าให้เราไปหากุญแจเพื่อไปเปิดห้องติดต่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนะ ด้านหน้าใช่ตัวมันหรือเปล่าวะนะเดี๋ยวจริงไหมจริงไหมขอดูหน้าหน่อยโอ้โหชัดเจน ยืนอยู่ทุกคน อันนี้คือมันยังไม่ได้เห็นตัวเรานะครับนะปกติถ้าเกิดมันหันมามองเรา เราต้องหันจอหรือว่าหันมองมันนะถ้าเกิดเราพลาดสายตาจากมันมันก็จะหักคอเรานะตามในเนื้อเรื่องเลยเนี่ยอะไรครับเนี่ย ไปยังไงล่ะทีนี้มันยังหันหลังอยู่นะเดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อนว่ากุญแจมันอยู่ที่ไหนเนี่ยกุญแจไม่รู้ว่าหน้าตากุญแจมันเป็นยังไงด้วยนะทุกคนนะ ทำไมมันยืนนิ่งจังวะอ๋อลืมไปถ้าหากมันอยู่แสงสว่างมันจะยืนแบบกลายเป็นหินแต่ถ้าหากไฟที่นี่หรือไฟในโกดังเนี่ยมันดับมันก็จะสามารถวาร์ปมาหาเราได้เว้ยลืมไปจังหวะนี้คือเราต้องรีบหากุญแจนะครับนะก่อนที่ไฟมันจะดับไม่รู้ว่ามันจะดับหรือเปล่านะไฟด่วนเลยด่วนเลยกุญแจไม่รู้ว่ากุญแจเป็นแบบไหนด้วยด้านล่างน่าจะไม่มีหรือเปล่านั่นไงมีป้ายประกาศติดหามันด้วย SCP 173 ใช่ไหมลืม อะไรวะเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้ลืมแล้ว จะหากุญแจได้ที่ไหนเดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวมันอยู่ไหนมองซ้ายขวาด่วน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 อยู่เปล่าอยู่เปล่าอยู่ เกือบไปแล้วทุกคนโอ้โหถ้าเกิดไฟมาช้านิดนึงตายนะเนี่ยได้เริ่มเกมใหม่เลยโอ้โหก็คือมันวาร์ปมาเหมือนกับตัว SCP อะไรนะ069 อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวกุญแจอยู่ที่ไหนกุญแจอยู่ที่ไหนหรือว่ามันอยู่ข้างบนข้างบนนี่มันเป็นประตูปิดตรงนี้น่าจะเป็นห้องที่เขาไว้ติดต่อหน่วยงานหรือเปล่ากุญแจอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยกุญแจด้านบนน่าจะไม่มีอ่ะมันน่าจะอยู่บริเวณด้านล่างหรือว่ามันอยู่ตรงกล่องไม้วะเนี่ยเพราะว่ากล่องมันเยอะไงเอ้ยอ๋อนี่ไงถ้าตอนเราเดินมารอบแรกทำไมเราไม่เห็นอ๋อเราขึ้นไปด้านบนทำการเก็บมันเลยทุกคนเรียบ มันมืดอีกแล้วโอ้โหด้านหลังเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่วนด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยไอตัว SCP ตัวนี้ใน map Free Fire มันก็มีจุดด้อยของมันเหมือนกันนะถ้าหากเรายืนอยู่เฉยๆหรือว่าย่อมันก็จะวิ่งมาหาเราไม่ได้วิ่งดิมันจะ warp มาทุกคนแล้วมันก็จะมาหักคอเรานะแต่ถ้าหากไฟที่มันปิดอยู่แบบนี้ถ้าเกิดเราวิ่งอยู่ตลอดเวลามันก็จะ warp ตามไม่ทันนะทุกคนหรือจะอธิบายหรือพูดง่ายๆว่ามันจะ warp มาอยู่ด้านหลังเราแต่เราวิ่งไปตลอดทางมันก็เลยทำให้มันฆ่าเราไม่ได้นะเปิดประตูด่วนเลยเปิดเปิดโอเคแอนิเมชันเปิดประตูไปไปเข้าไปข้างในมันตามมาหรือเปล่าเนี่ยไฟมันก็ไม่ติดหรือว่ามันปิดยาวหรือว่าไฟโอ้โหถังทำไมสูงจังถังแดงโคตรยาวทุกคนไอ้ตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าตรงไหนวะที่มันให้ติดต่อมันมาบอกว่ากำลัง warp มาเดี๋ยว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 ไปติดต่อติดต่อนี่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 เป็นเครื่องส่งสัญญาณติดต่อสีเขียวทุกคนนะตอนนี้เราก็ทำการกดติดต่อไปแล้วนะครับนั่นมันเขียนบอกว่าหลังจากที่เราเข้ามาในห้องติดต่อและพูดคุยบอกรายละเอียดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เรารีบกลับไปที่ห้องกลางหรือว่าห้องที่ด็อกเตอร์มันอยู่โอเคจะไปอุ้ยไฟมาพอดีนึกว่าเมื่อกี้ผมจะพูดว่ามันจะไปยังไงนะอยู่หรือเปล่ากำลังมาอย่าเพิ่งไฟดับนะมึงตอนนี้มันยังกลายเป็นก้อนหินอยู่นะทุกคนนะอย่านะมึง ไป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 ตอนนี้ไฟยังติดอยู่ทุกคนรีบวิ่งไปเลยไปที่ห้องกลางนะครับนะตามที่มันได้บอกเอาไว้ห้องกลางก็น่าจะเป็นห้องที่เราได้เกิดมาคุยกับด็อกเตอร์นั่นแหละไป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 อุ้ยอันนี้ใครขับรถเข้ามาเนี่ย cutscene เอ้าตอนนี้เราได้เข้ามาข้างในแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะตัว SCP มาได้ไงเนี่ยหรือว่าไอ้หน่วยที่ขับรถมาใช่ไหมที่ว่าเราติดต่อไปน่าจะอันนี้มั้งเนี่ยไอ้สองคนที่มันยืนถือปืนอยู่เนี่ยใช่ไหมไม่รู้ว่าต้องคุยกับด็อกเตอร์ทุกคนมาคุยโอเคครับด็อกเตอร์บอกว่าขอบคุณมากๆนะที่เราได้ติดต่อหน่วย MCS นะครับนะโอ้โหหน่วย MCS ไอหน่วย MCS นี้มันจะเข้ามาช่วยเราแต่เป็นการยืนเฝ้าตัว SCP-173 ให้เราแล้วก็ด็อกเตอร์มันยังบอกอีกว่าให้เรามุ่งหน้าไปที่โกดัง 2 เพื่อไปหากุญแจแล้วก็คีย์การ์ดเปิดไปที่ห้องเซฟเพื่อเอา SCP ลูกตาออกมาหลอกล่อมันโอเคอะไรวะเนี่ยไอสองคนนี้มันก็ไม่ได้มาช่วยเราเลยมันมีหน้าที่แค่ยืนมอง SCP ไอตัวนี้แต่ก็ดีไอตัว SCP ตัวนี้มันจะไม่ได้ warp มาหาเราเนาะ ไปไปไปครับผมตามที่ด็อกเตอร์บอกไปที่โกดังหนึ่งนะประตูตรงนี้เลยครับผมไปมาแล้วครับมาที่โกดังหนึ่งนะครับอันนี้เป็นป้ายเอ้ยเดี๋ยวนะ SCP-096 มาติดได้ไงวะเนี่ยอันนี้เป็นป้ายของอะไร SCP-173 อ๋อตัวนี้มันกลับไปที่โกดังแล้วนี่หว่าแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปในกรงส่วนไอ้รูปป้ายสัญลักษณ์ตัวนี้มันชี้คืออะไรวะขึ้นได้ใช่ไหมลองกระโดดขึ้นไปดู โดดไปกระโดดยากเหลือเกินอ๋อนี่ไงไอ้ตรงนี้มันน่าจะเป็นห้องที่เก็บคีย์การ์ดของพวกเหล่า SCP ไว้ด้านในเนาะแล้วประเด็นตัวนี้คือต้องหากุญแจใช่ไหมน่าจะไม่มีตัว SCP แล้วมั้งแล้วน่าจะเดินสำรวจได้แบบชิวๆอ่ะเนาะ ไปไปไปเริ่มจากหาตรงนี้ก่อนเลยอันนี้ก็เป็นประตูปิดเอาไว้กุญแจอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้กุญแจมันอาจจะซ่อนไม่ได้ลึกแต่อุ้ยเดี๋ยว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 มาไงเนี่ยเฮ้ยอันนี้เป็นตัว SCP 096 ใช่ไหมหรือว่า 069อะ ลงหมายเลขมันทุกคนลงรหัสมันหลุดออกมาได้ไงวะเนี่ยตัวหนึ่งจะได้จับเข้ากรงแล้วตัวหนึ่งก็จะวาร์ปออกมา ไม่ใช่งานนี้ผมจะได้วิ่งทำงานทั้งวันนะเนี่ยอันนี้ป้ายอ๋อ SCP กุญแจอยู่ที่ไหนล่ะทุกคนกุญแจอยู่ที่ไหนเอ่ยตัวนี้ก็เป็นป้าย SCP อีกแต่รอบนี้มันมีป้ายชายกายด้วยไงกุญแจอยู่ที่ไหนอยู่ในถังขยะนี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะไม่มีถ้าเกิดมันมีมันจะเป็นรูปกุญแจแล้วมั้งเหมือนกับไอโกดังแรกที่เราได้เข้าไปอะนะอันนี้ก็ไม่มี ตรงด้านในนี้โอ้โหเป็นเขาวงกตเลยนี่หว่าอย่าบอกนะว่าให้เรามาหาตามเขาวงกตนี่คือโอ้โหหลงทางเลยนะเนี่ยมันน่าจะไม่มีละมั้งเพราะว่าตรงนี้มันเป็นประตูด้านหลังไงกุญแจอยู่ตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้น่าจะไม่มีนะห้องสีแดงๆตรงนี้น่าจะกลับเข้าไปข้างในเหมือนเดิมอ่ะแต่กูไอ้เจ้าชายกายมันวิ่งตามเราอะดิทุกคนอุ่นมันยังอยู่ที่เดิมระแวงมันนะดิทุกคนเพราะว่าเราไม่อยากตายนะเพราะว่าเราเล่นมาครึ่งเรื่องแล้วเอ้ยเดี๋ยวกำลังพูดอธิบายเพลินๆเดี๋ยวขอเก็บกุญแจก่อนทุกคนเก็บไปเดี๋ยวขอขึ้นไปด้านบนนะมันขึ้นได้หรือเปล่า น่าจะขึ้นไม่ได้นะกดกระโดดไม่ไปไม่รู้ว่าชั้นบนตรงนี้มันมีอะไรให้เป็นห้องอะไรหรือเปล่ามันยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมไอ้เจ้าชายกายโอเค มันกำลังก้มหน้าขี้อายอยู่ทุกคนค่อยๆไปค่อยๆไปวิ่งด่วนวิ่งด่วนเอากุญแจที่เราได้มานะครับนะกุญแจดอกสีเขียวนำเอาไปเปิดชั้นด้านบนไปกระโดดขึ้นไป ด่วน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 แล้วก็นำเอาไปเปิดประตูครับทุกคนโอเคครับผมเปิดเปิดเปิดตอนนี้ก็ประตูเปิดออกเรียบร้อยแล้วนะครับนะด้านในโอ้โหมีคีย์การ์ดเต็มเลยวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะมันมีคีย์การ์ดหมายเลขอะไรบ้างเดี๋ยวต้องเปลี่ยนมุมกล้องคีย์การ์ดแรกไม่มีตัวเลขนะครับนะคีย์การ์ด2 SCP 001 SCP 199 004แล้วก็248คีย์การ์ดที่เขาวางไว้มันก็เยอะเกินมันมีหลายห้องเลยทุกคนนะ169ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่696ลงหมายเลขแล้วทุกคนแล้วก็131แล้วก็009เนาะมีประมาณนี้แล้วเราต้องกลับลงไปเช็คที่ห้องด้านล่างอีกว่ามันคือหมายเลขอะไรนะไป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 ลืมดูหมายเลขไงถ้าเกิดเราดูเราก็จะได้เอามาทีเดียวเลยห้องนี้หรือเปล่าหมายเลข131นะทุกคนนะจำช่วยผมเอาไว้ไปไปไปครับทุกคนครับกลับขึ้นไปด้านบนครับผมหมายเลข131นะครับนะไปเอ้ยเดี๋ยวนะมันมาตอนไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆแอบไปทุกคนดีนะมันยังอายอยู่การอายของมันก็คือการก้มหน้าแหละทุกคนถ้าหากมันยืนขึ้นนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับนะคือมันวิ่งไล่เราเลยนะไปไปโดดขึ้นไปดวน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 กลับเข้ามาข้างในหมายเลขอะไรนะหมายเลข131ทุกคนอ๋อนี่ไงบัตรทำการหยิบเลยทุกคน131โอเคเป็นบัตรคีย์การ์ดนะครับนะเราได้มาแล้วทำการเอาไปเปิดห้องนั้นเลยแต่ก่อนอื่นเราต้องค่อยๆแอบมันลงไปนะถ้าเกิดมันเสียงดังมากมันก็อาจจะไม่อายแล้วมันจะวิ่งไล่นะทุกคนนะไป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 ดวนดวนดวนไปเปิดห้อง131เอาคีย์การ์ดไปเปิดเปิดยังไงอ่ะอ๋อสแกนสุดยอดว่ะ cutscene ไฮเทคทุกคนโอเคประตูเลื่อนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเข้ามาข้างในครับทุกคนอ๋อนี่ไงเป็นลูกตาสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะทุกคนทำการหยิบมันเลยใช่ไหมโอเคครับผมหยิบก็หยิบครับหยิบสีแดงไปแล้วก็หยิบสีเหลืองเป็นลูกตาอะไรไม่รู้แต่ก็คุ้นๆอยู่นะเหมือนเคยเห็นทุกคนนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้จัก SCP มากเท่าไหร่ไปครับไปครับเอ้าไม่อยู่แล้วว่ะ ไปไหนแล้ววะสงสัยอุ้ยมันไงว่าจะออกคืองานตอนนี้เราได้ SCP ลูกตามาแล้วคือเราต้องหาทางออกไปหาห้องกลางเนาะทุกคนห้องที่ด็อกเตอร์มันอยู่เหมือนมันรู้งานมันดักทางว่ะเราต้องอ้อมไปด้านหลังทุกคนนะไอห้องใหญ่โกดัง2ตรงนี้มันมีประตูทางออกอยู่2ทางนะครับนะมีทางเข้าที่มันกันเอาไว้แล้วก็ด้านหลังนี่คืออันนึงนะทางออกก็คือเขาวงกตนะทุกคนนะโอ้โหแล้วมันต้องไปทางไหนก็ยังไม่รู้ด้วยเนี่ยทำการวิ่งไปเลยครับทุกคนนะไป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 ตรงไหนวะลองไปดูซ้ายขวาทุกคนน่าจะเป็นเขาวงกตของพีคหรือเปล่าไปไปไปไม่รู้ว่ามันทางไหนแหละทีเนี้ยไม่ได้เป็นคนสร้างอะดิประเด็นน่ะตรงนี้ก็มีป้าย SCP ตรงนี้เป็นห้องอะไรตรงกลางไม่รู้อะไปไปไปหาทางออกด่วนเลยทุกคนถ้าเกิดไอ้ตัวชายไกลมันไม่มาดักประตูนะทุกคนนะผมออกตรงนั้นแล้วก็ไปหาห้องกลางได้แล้วนะตรงนี้เป็นทางออกใช่ไหมเนี่ยหรือเปล่า ใช่ไหมเอ่ย เออใช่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 ไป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 วิ่งออกไปเลยทุกคนดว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 นโอเค ออกมาได้เป็นที่เรียบร้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา SCP ลูกตามาแล้วด็อกเตอร์เอาไปด็อกเตอร์มันพูดกับเรานะครับนะมันบอกว่าให้เอาตัว SCP ลูกตาเอาไปให้หน่วยที่เขายืนคุมอยู่ 2 คนนะ หลังจากที่เราเอาไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มาให้มันดูแล้ว มันก็จะไม่วาร์ปหนีหรือว่าจะไม่ทำอะไรเราอีกทุกคน แล้วก็ให้ใช้รถยกนะครับนั้นนำมันเข้าไปในกรงเหมือนเดิม แค่นี้ก็เป็นการเสร็จงานนะครับนะ โอเค ให้เอา SCP ไอ้ลูกตาไปให้ 2 คนนี้ใช่ไหมอ่ะหยิบไปมันถือแล้วนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเอาไอ้รถตัวนี้มายกมันไปไปอ๋อไม่ได้ขับมันเป็น class C นะทุกคนมันมายกไปแล้วใครขับวะเนี่ยมันไม่มีคนขับที่จริงมันก็เป็นตัวเราขับนั่นแหละทุกคนนะเรานั่งอยู่ แต่ว่า map ภาพมันไม่โหลดตัวเรานะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจบแล้วเหรอเอามันใส่กรงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงขาด็อกเตอร์ไม่มีจุดสีเหลืองก็คือไม่มี quest ทุกคนแสดงว่ามันจบแล้วนี่หว่าใช่ไหมเออว่าทุกคนฉากดำจบแล้วทุกคนก็ถือว่าภารกิจนำ SCP กลับเข้ามาในกรงก็คือทำสำเร็จนะทุกคนนะคลิปวันนี้ก็ครับผมคลิปนี้มีประมาณนี้นะฮะนะถ้าหากใครที่ชื่นชอบนะครับนะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ๆแบบนี้ต่อๆไปนะครับนะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับนะฝากกดติดตามช่องผมเอาไว้ด้วยเพราะว่าคลิปสนุกแบบนี้ลงทุกวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะลงแทบทุกวันนะอย่างสุดท้ายนะครับนะก็คือขอบคุณทุกคนนะที่นั่งรับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะครับนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ
สนใจลงโฆษณากับช่อง OVER TD ติดต่อมาที่ Facebook หรือว่าแอดไลน์
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามตรงนี้เลย นี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆฮ่าๆเด็ดๆ จะได้มาดูกันนะสำหรับใครที่อยากมีรูปหรือมีชื่อข้างในนี้ นี่คือห้อง VIP สามารถสมัครสมาชิก VIP ช่อง OVER TD ได้แล้ว ราคาเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้น แถมได้รับรางวัลฟรีๆอีก 3 อย่าง 1. คนที่สมัครสมาชิกจะได้ดูคลิปอื่นๆ หรือว่าคลิปเบื้องหลัง คลิปต่างๆ ที่สนุกๆ มีเยอะแยะเลย 2. คุณจะได้อยู่ในห้อง VIP ชื่อและรูปโปรไฟล์ของคุณ จะอยู่ท้ายคลิปวิดีโอเหล่านี้ทุกคลิปเลย 3. แล้วคุณก็จะได้อีโมจิหรือว่าสติกเกอร์เพิ่มมาอีก 8 ตัวอีโมจิเหล่านี้สามารถนำเอาไปคอมเมนต์ได้ทุกคลิปวิดีโอของช่อง OVER TD ได้เลย แบบนี้เลยนะฮะ และการสมัครสมาชิกมันก็จะมี rank อีกสำหรับใครที่สามารถขึ้น Grandmaster ได้ แสดงว่าคุณคือสุดยอดตัวยงของช่อง OVER TD มันจะมี rank ตั้งแต่ธรรมดา rank bronze จนถึง rank แดง ให้คุณเก็บสะสมไปเรื่อยๆ โดยการดูคลิปผมในแต่ละวันสำหรับใครที่สนใจกดสมัครสมาชิกได้เลยสำหรับใครที่อยู่ rank สูงๆแล้วคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะสำหรับใครที่เล่นแอปไลน์ช่อง OVER TD มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ สามารถไปซื้อมาใช้ได้ เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักราคาเริ่มต้น 35 บาท มีทั้งหมด 8 ตัว สามารถเข้าไปที่แอปไลน์และสามารถไปค้นหาได้ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์พิมพ์ว่าสติกเกอร์ OVER TD กดแปลกๆ มันก็จะขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวแรกเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจค้นหาคำบรรยายคลิปนี้กดไปที่ลิงก์ได้เลยสำหรับใครที่จัดมาแล้วคอมเมนต์โชว์บอกด้วยนะ